สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel คนเกลียดเยอะนะฮะ คนรักเยอะ ให้คุณเลือกเอา คุณเลือกคำไหน ระหว่างคนเกลียดเยอะกับคนรักเยอะ จริงๆไม่ต้องถามหรอกนะครับ แค่คำว่าเกลียดกับคำว่ารักเนี่ย มันก็ต่างกันแล้วนะ ฉะนั้นเนี่ยบอกเลยว่าการเป็นศิลปินดังที่มีคนรู้จักเยอะ เหมือนแพรวพราวแสงทองนะครับ เธอต้องผ่านวิกฤต คำด่าคำสาปนะครับ อะไรที่มันเป็นลบมากๆต่อชีวิตเธอเนี่ย เหมือนเธอมีประสบการณ์ แล้วก็เธอชินชากับสิ่งเหล่านี้ละนะ ชินชาละ อยากจะทำอะไรก็ทำไป ประมาณนี้ คนเกลียดเยอะแต่แพรวๆเขาไม่สนใจ เพราะอะไรครับ ก็คือมีคนสนับสนุนและ support และก็รักเธอมาก ให้ถามว่ารักมากพอๆกับเกลียดไหม มีคนรักเยอะกว่า เกลียดก็แค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งร้อยนะครับ <coughs> นะครับ อ่ะโอเค พลังจากแฟนคลับเนี่ย เขาก็โพสต์พร้อมๆกันเนาะว่าเป็นกำลังใจให้เธอเสมอและ support ตลอดไป ส่งถึงแพรวพราวแสงทอง ซึ่งมันกลายเป็น moment ที่แบบซึ้งมากๆ สะท้อนความรักและความสามัคคีของแฟนคลับ เมื่อหลายคนพร้อมใจกันโพสต์ข้อความเดียวกันบน Facebook ส่วนตัวนะนี่ก็รวบรวมมาให้นะฮะ เป็นกำลังใจให้เสมอจะ support ตลอดไปพร้อม tag ชื่อหมอลำแพรวพราวแสงทอง เพื่อแสดงออกถึงความห่วงใยและกำลังใจที่ส่งไปถึงเธอและทีมงานวงแสงทอง แม้จะเป็นกิจกรรมเล็กๆนะครับ แต่แอดก็เชื่อว่าเต็มไปด้วยพลังใจที่ยิ่งใหญ่เนาะ มันก็บอกได้ชัดเจนว่าแฟนคลับยังอยู่ตรงนี้เสมอและพร้อมเคียงข้างศิลปินคนโปรดในทุกสถานการณ์ หนึ่งข้อความหนึ่งความรู้สึก แต่รวมกันคือหัวใจที่รักและเป็นหนึ่งเดียวกันนะครับ ให้กับวงแสงทองอย่างแท้ทรูนะฮะอย่างแท้ทรูเลย ทุกคนก็ รักและให้เกียรติเธอคนนี้นะครับ จริงๆแอดดิวจะบอกเลยนะครับว่า มันจะมีสักกี่คนที่โดนด่าข้ามปี แล้วก็ ทำเรื่องไม่เป็นเรื่องนะ ไปหาใส่ความเขาไปว่าเขาสารพัดนะ จริงๆถ้าสังคมมันจะเจริญนะครับ สังคมไทยเนี่ย หรือตัวเราเองเนี่ย อยากจะเจริญนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไปในทิศทางที่พัฒนาแล้ว หรือกำลังจะพัฒนา ก็ขอให้เริ่มต้นในทางที่ดี นะ เริ่มต้นยังไงครับ เริ่มต้นจากการที่ไม่ไปบูลลี่คนอื่น ไม่ไปใส่ร้าย ไม่ไปด่าทอคนอื่น ไม่ไปสาปใครนะครับ เพราะว่าของแบบเนี้ยบอกเลยว่ามันศักดิ์สิทธิ์นะ คุณไปด่าเขาคุณไปสาปก็ได้ของเข้าตัวนะจ๊ะ บอกเลย ของเข้าตัวนะครับ เขาถึงบอกไงว่าคำพูดเป็นนายกลายเป็นบ่าวหรือเปล่า ใช่ไหม คำพูดเป็นนายกลายเป็นบ่าว หรือยังไงครับ ก็คือคำพูดมันเป็นนาย เวลาเราพูดอะไรไปเนี่ยนะ มันไม่สามารถที่จะแก้ไขได้ เราต้องมีสติแล้วก็ต้องคิดก่อนที่จะพูดหรืออ่าเลือกที่จะคอมเมนต์นะครับ อ่าว่าเชิงแบบไหนเชิงลบเชิงบวกอ่ะมันอยู่ที่เราเลือกนะ เราไม่ต้อง อะไรขนาดนั้นก็ได้ไม่ต้องให้กำลังใจไม่ต้องอะไรแต่แค่เรามีจิตสำนึกที่เราเห็นเราชื่นชมศิลปินเราก็แค่ส่งกำลังใจก็พอแล้วนะครับถ้าจะคอมเมนต์เนี่ยอะไรที่มันได้แย่เนี่ย stop เถอะหยุดเถอะนะครับ เปลี่ยนเป็นคำชื่นชมหรือเป็นกำลังใจดีที่สุดเพราะว่าแพรวๆเนี่ยก็มีข้อดีในตัวเยอะนะไม่ใช่ว่า จะไปจ้องจับผิดอคติ เห็นเขาทำอะไรหลุดๆหรืออะไรที่มันแบบไม่เข้าหูเข้าตากูก็พร้อมที่จะใส่พร้อมที่จะเหยียบอันนี้เขาเรียกว่าคนไม่ปกติจิตใจไม่ปกติครับ <laughs> นะจิตใจไม่ปกติก็มักจะเป็นคนที่แบบว่ามีเรื่องอะไรที่เป็นลบๆเยอะนะ <laughs> เนกาทีฟเยอะสุดนะครับ อ่ะโอเค เนี่ยก็มีหลายคนนะครับ พร้อมใจกัน แฮชแท็ก แพรวๆนะครับ พี พี Music Official เป็นกำลังใจให้เสมอนะครับจะ support ตลอดไปแพรวๆเป็นกำลังใจให้เสมอ นะครับเป็นกำลังใจให้ตลอดไปนะกำลังใจเยอะมากนะ สีม่วงสีเขียวสีแดงสีฟ้าเต็มไปหมดเลย นะครับเป็น Black Dot ที่ไว้ใช้สำหรับ ตัดกับสิ่งที่พิมพ์ลงไปนะซึ่งแฟนคลับเนี่ยเขารวมตัวรวมใจกันนะครับ รักเสมอกำลังใจให้เสมอเป็นกำลังใจให้เสมอ ส่วนมากจะเป็นกำลังใจให้และ support ตลอดไปนะครับเนี่ยของจริง บอกเลยว่าเนี่ยของจริงนะฮะ ดีนะครับแบบนี้ดีครับท่านผู้ชมดีมากๆเลยนะ ล่าสุดเนี่ยนะครับ เมื่อคืนเมื่อวานนะ คุณพัฒนาหรือคุณแพรวพราวเนี่ยนะครับก็มีกำลังใจขึ้นมาละนะมีแฟนคลับที่รัก เมื่อคืนไปงานกับน้องซันใช่ไหมฮะลูกทุ่งรักไทยหรือเปล่า ชีก็ขอขอบคุณแฟนคลับ ทุกท่านตามสเต็ปเลยนะนางชอบขอบคุณ ขอบคุณลูกทุ่งสแควร์เก้าสิบนะครับหรือเก้าสิบก็ได้นะแล้วแต่จะเรียกกันลูกทุ่งรักไทยขอบคุณมาลัยน้ำใจทุกบาททิปน้ำใจและของฝากจากแฟนคลับเออนะของกินของฝากทุกๆชิ้นขอบคุณกำลังใจหน้าเวทีและหน้าจอ วันนี้อบอุ่นและมีความสุขมากๆรักเลยนะฮะ สว่างวาบเลยครับชุดเขียวนะเขาเรียกว่าชุดเขียวเหนียวซับเมื่อคืนปรากฏตัวกับน้องซันชุดเขียวเหนียวซับนะครับส่วนน้องซันก็จะเป็นชุดสูทหล่อเลยนะฮะเป็น ออกเขียวเขียวหม่นๆหรือเขียวเขียวขี้ม้าหรือเปล่าหรือไงคือดู แล้วแบบน่าจะเป็นเขียวขี้ม้าหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ ดูแล้วก็คิดก็เอ๊ะตามว่าเออมันสีอะไรวะ เพราะว่าเราไม่ได้เห็นของจริง บางทีกล้องมันอาจจะทำให้ภาพแบบเปลี่ยนสีอะไรก็ว่าได้นะ เออ ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ที่รู้ๆคือแพรวพราวใส่สีเขียว เซ็กซี่มากครับ เซ็กซี่มาก เป็นชุดแบบโอ้โหสวยเลยนะ สีเขียวลูกไม้ปักเลื่อม น้องซันก็ใส่สูทข้างในชุดขาวนะ เป็นเอกลักษณ์ของ ของน้องนะฮะ เออ ก็มาร้องเพลงคู่กันได้ทิปมาลัยเยอะเลยนะครับ อบอุ่นและมีความสุขมากๆ จากคุณพัฒนันได้กล่าวไว้นะฮะ ส่วนในเรื่องของกำลังใจจากบ้านคู่ด้อมเนี่ย อันนี้บอกเลยว่าถ้าให้อ่านชื่อนะ เยอะมากครับ ถ้าให้อ่านชื่อ เยอะมากนะ บอกเลยว่าขอรวมยอดมาแล้วกัน <laughs> นะครับ กำลังใจจากบ้านคู่ด้อมเนี่ย ยอดรวมนะฮะ สามหมื่นแปดพัน นะครับ มอบ สี่ เมษากับมอบ หก เมษายนนะ มอบ สี่ เมษา แปดพัน มอบ หก เมษาก็ สามหมื่น ใช่ไหมฮะ อ่ะ สามหมื่น นะครับ ช่อดอกไม้เอ่ยนะ มาลัยเงินสดเอ่ย ทุกอย่างมันมาจากใจของแฟนคลับที่เขามีให้กับแพรวและซัน นะ ทั้งสองก็น่ารักมากๆบนหน้าเวทีนะครับ ทุกคนก็เต็มไปหมดเลยนะ เออ สุดยอดครับ สุดยอด พูดถึงเรื่องเมื่อคืนก่อน เมื่อคืนนะครับ คือจะเป็นอะไรที่ น่ารัก แล้วก็สวยงาม เห็นช็อตหวาน เห็นช็อตเช็ดงงเช็ดเหงื่อให้กันนะครับ ซีนที่เห็นเนี่ยคือซันวงศธรกับแพรวพราวแสงทองโชว์คู่กันครั้งแรกนะ บนเวทีลูกทุ่งสแควร์รับมหาสงกรานต์ แอดดิวยังบอกเลย ทำไม ไม่ปล่อยเพลงสงกรานต์มันๆแพรวซันมาสักหนึ่งเพลงเนี่ยคุยกับทางครอบครัวเนาะเออเพราะว่าตอนเนี้ย มีศิลปินก็เริ่มทยอยปล่อยเพลงออกมาเพื่อ ที่จะให้เข้ากับบรรยากาศสนุกสนานในช่วงวันสงกรานต์นะครับก็มีเหล่าศิลปินทำออกมากันเยอะแล้วจริงๆถึงคิวซันแพรวแล้วเนาะเออก็หาเวลาคิดว่าไม่นานหรอกครับระดับมืออาชีพแล้วน่าจะทำได้เร็วอ่ะนอกจากโชว์เพลงลูกทุ่งหมอลำรัวๆแล้วก็ยังมีโชว์ช็อตหวานซึ้งเขามีโชว์ช็อตหวานด้วยนะช็อตหวานซึ้งผลัดกันเช็ดเหงื่อให้กันและกันซันมอบช่อดอกไม้ให้แพรวพราวบนเวทีอ่าก็ถือว่าเป็นการเซอร์ไพรส์แบบน่ารักมากๆเลยตามด้วยหยอดหวานบอกเมื่อปีที่แล้ว นะเมื่อปีที่แล้วมาเวทีลูกทุ่งสแควร์แต่ไม่ได้เจอกันเออนะครับก็คือเขาไม่ได้เจอกันจริงๆนะแต่มาคราวนี้คือปีนี้คือมาในฐานะคู่จิ้นฟินเวอร์ฟินเฟอร์นะครับซันก็เผยชัดเจนมากจากคนที่ไม่รู้จักกลายเป็นคนรู้จักไม่ใช่สิกลายเป็นคนรู้ใจหรือเปล่า จากคนไม่รู้จักกันกลายเป็นคนรู้ใจกัน มันดูเร็วไปหรือเปล่า ดูเร็วไปเนาะเออก็ต้องให้เวลาเขาหน่อย คือการเรียนรู้กันไปนะครับ เสียงเรียกกรี๊ดแสบหูมากๆ <laughs> จากแฟนคลับหน้าเวทีคือสวีทสุดๆกันไปเลยท่านผู้ชม สวีทมากๆ หวานมาก โอ้โหใครเห็นแล้วแกก็ชอบอ่ะใครเห็นแล้วใครก็แบบโอ้โหต่างคนพูดกันว่าคู่นี้มันเหมาะสมกันจริงๆนะ มาดูเหล่าแฟนคลับกันบ้าง รักเธอเพิ่มขึ้นทุกวัน เอส เอ็น พี แพรวๆครับแอดิวบอกเลยว่าอย่าฉายเดี่ยวแล้วนะ ไม่ต้องฉายเดี่ยวครับ ต้องมีน้องซัน แพรวๆไปกับน้องซันเนี่ยรับรองปัง โคตรปังบอกแค่นั้นแหละนะ นะโอเคนะครับท่านผู้ชมก็ขอบคุณสำหรับ การรับฟังนะครับ แล้วก็การฟังแอดดิววิเคราะห์เนาะใครอยากให้ผมเองเนี่ยวิเคราะห์เรื่องอะไรหรือจะให้ มีอะไรอยากจะให้พูดก็สามารถคอมเมนต์ได้เลย เราจะเอาคอมเมนต์ของทุกๆท่านเนี่ยไปวิเคราะห์ แล้วเอามา พูดกันนะส่วนใครเห็นด้วยไม่เห็นด้วยเดี๋ยวแอดจะแจ้งอีกรอบหนึ่งนะครับเพราะว่าอันนี้คือเราพูดในมุมส่วนตัวเนาะเรามีความรู้สึกส่วนตัวว่า ผู้หญิงกับผู้ชายนะครับแพรวกับซันเนี่ย เขาควรจบดราม่าการโดนด่าโดนว่าโดนเหยียดโดนเหยียบได้แล้วนะครับไม่ว่าคุณจะเหยียดเขาจะเหยียบเขาให้จมดินหรือจะทำร้ายเขาขนาดไหนมันควรจบได้แล้วนะ เพราะว่าอะไรครับศิลปินเขาไม่สนใจหรอกคุณไปว่าไปว่าไปด่าเขาอะนะ แต่คนที่ไปเม้นด่าเขาอะจะไม่มีความสุข นะครับเป็นห่วงสุขภาพเดี๋ยวสุขภาพจะแย่ลงนะ <laughs> โอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ